แบงพชน เปิดใจ สิบสอง ปี ผ่านวิกฤต มะเร็งบอแบงพชน สามีสุดเลิฟของพิธีกรสาวนิน่า สุธิตาปัญญายง ควงคู่กันมาเผยเคล็ดลับ สิบสอง ปี รักหวานไม่มีลด รวมถึงเคล็ดลับการดูแลสุขภาพในรายการไร้สอแอนชายชีวิตดี เริ่มต้นที่ตัวเรา ทั้งสองคนต่างเคยผ่านเรื่องราววิกฤตสุขภาพมาแล้ว นิน่าเคยมีปัญหาสุขภาพจนต้องเข้ารับการผ่าตัดอยู่หลายครั้ง ขณะที่หนุ่มแบง ต้องผ่านช่วงเวลาต่อสู้กับโรคร้ายมะเร็งตับมากกว่า สอง ปี ช่วงเวลานั้นครอบครัวเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ แต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เพราะได้นิน่าใส่ใจในรายละเอียดเรื่องสุขภาพนั่นอองงอติดตามรายการคุณภาพ เพื่อคนรักสุขภาพไร้สอแอน ชายชีวิตดี เริ่มต้นที่ตัวเรา ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก เริ่มวันแรก ศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมสดบันเทิงไร้สอแอนชายชีวิตดีเริ่มต้นที่ตัวเรา